ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
มีแบบมีอยากจะถามมาคือพอดีเรามีน้องใหม่ใช่ไหมน้องเพียวที่
ใช่ใช่คือต้องบอกว่าเขาแจ้งเกิดกันไปแล้วไงไม่ว่าจะเป็น Love Sick The School ดันเรียกมีแฟนคลับขนาดนี้เรามีน้องใหม่เราอยากจะดันแบบออกไป
The School ฝากน้องคนหนึ่งด้วยได้ไหมอะครับ
เออ
ได้ไหมฮะ
ต้องมี audition ไหม
ก็ตอนแรกพี่เขาเข้าไปในห้องผมนึกว่าเด็ก16ครับผม
เออ
อันนี้16นี่คือหน้าหรือความสูงคะ
แม่พี่เตย
อย่าทำร้ายน้อง
รักกันรัก
ครับ
รักกัน
กัน
ปกติถ้าเกิดจะเข้าต้องมี audition อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ก็ต้องมี acting ฮะ
ครับ
พี่ acting เป็นไหมฮะ
พอได้ครับพอได้พอได้
อ่า
ด้านหน้าด้านหน้า
ต้องทดสอบใช่ไหม มา
ทดสอบ
ครับ
ต้องยังไงอะฮะ
คือเขาบอกว่าการแสดงเนี่ยนี่จบการแสดงมาจะต้องมี
ต้องทำอะไรครับต้องทำอะไร
eye contact สื่อสารกันไหนเราจ้องตากัน
ครับ อ่า
ได้ฮะก็
หน่อย
ต้องตา
จ้องตา
ขอโทษนะครับสายตาสั้นขอมาใกล้ๆแล้วกัน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนดูท่าทางแบบ
อ่า
เราไม่ original เลยอ่ะพี่ให้ original เข้ามาสาธิต อยากจะรู้ว่า original เนี่ยต้องจ้องตากันยังไงฮะ
หนึ่งสองสาม
แต่ว่า ฟินยังฟินยังฟินพอยัง
ไม่ฟินเหรอ
เพราะกินก่อนกินก่อนกินก่อน
แต่ว่าเราไม่ได้มามือเปล่านะจะบอกให้วันนี้เรามีของมาแจกด้วย
อ่า
เสื้อพร้อมลายเซ็นนะ
ครับ ลายเซ็นเพิ่มไหมครับกับลายเซ็นเพิ่มนิดนึงนะฮะ
ใช่